มีประวัติสอดคล้อง แล้วก็มีสถานที่จริงอยู่ กับประวัติของชาวกะยา ที่อยู่ที่ รัฐกะยา ที่รัฐกะยาเนี่ยอยู่ทาง ตะวันตกของจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณร้อยกิโลเมตรนะครับ เมืองหลวงชื่อเมือง Loikaw นะ วันนี้ผมก็เดินทางมาที่นี่ หลังหลังจากที่ไปดูหมู่บ้านต้นกำเนิดของกะเหรี่ยงคอยาวแล้ว เขาก็พามาเที่ยวที่นี่ต่อ ที่นี่กลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาว ชาวพม่าทั้งย่างกุ้งทั้งมาเลเขาเข้ามาพัก เพราะว่า ของที่เนี่ยเขาเรียกเอ่อเรียกว่ากินนารีกินนารา เป็น เอ่อเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์เป็นตำนานแล้วมีรูปเป็นคำความเชื่อความนับถือที่สอดคล้องกับเมืองไทยนะครับ <coughs> ทางซ้ายมือนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวกัน ตรงนี้ก็ทำเป็นร้านอาหาร